ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ หงส์ส่งกูเมเตโอเล่นยืมทีมลีกเดอร์ทั้งซีซั่น สโมสรลิเวอร์พูลปล่อยตัวบิลลี่กูเมเตโอเซนแบ็กดาวรุ่งไปร่วมงาน USL ดันแก่ทีมระดับลีกเดอร์ฝรั่งเศส เพื่อหาประสบการณ์แข่งตลอดซีซั่น 2023 ถึง 2024 ดาวเตะวัยเพิ่งบรรลุนิติภาวะเหลือแค่เคลียร์เอกสารโยกย้ายระหว่างประเทศ ก็สามารถขึ้นทะเบียนเล่นทันทีสุดสัปดาห์นี้โดยจะได้เสื้อแข่งเบอร์ 89 กูเมเตโอเคยเล่นแบบยืมตัวให้ออสเตรียเวียนนาไปก่อนนี้ ถูกใช้งาน 17 นัดทำไป 3 ประตู ส่วนซีซั่นล่าสุดเล่นให้ลิเวอร์พูล U21 กองหลังเฟรนช์แมนมาอยู่ในรั้วหงแดงเมื่อปี 2018 ได้โอกาสเล่นชุดใหญ่แล้ว 2 เกม ไฮไลท์คือแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม พบมิดทิลแลนด์ธันวาคม 2020 อย่างเร็วสุดกูเมเตโอจะอยู่ในชื่อใช้งานทีมของมาติเยอร์ชาแบร์เสาร์นี้เยือนอาชักซิโอ 2 กันยายน Breaking News ขอขึ้นบัญชีย้ายทีมแล้ว ตัวแทนของไรอันกราเฟนเบิร์กได้แจ้งความประสงค์ขอย้ายทีมไปยังไบเยิร์นมิวนิกต้นสังกัดแล้ว ตามรายงานจากสปอร์ตวัน บาเยิร์นพร้อมทำตามประสงค์ของนักเตะแต่ยังไม่มีทีมไหนยื่นข้อเสนอมาอย่างเป็นทางการ ทางนักเตะเชื่อว่าภายในวันศุกร์นี้จะมีทีมจากอังกฤษยื่นข้อเสนอเข้ามาแน่นอน สถานการณ์ของกราเฟนเบิร์กดูยากที่เยอรมนี เพราะทีมมองว่าเขาถนัดเกมรุกมากกว่าเกมรับ โดยตอนนี้ทีมของโทมัสทูเคิลกำลังตามหากองกลางที่ถนัดเล่นเกมรับมากกว่า วัดใจลิเวอร์พูลแล้วคล็อปกับเป๊ปลินเดอร์สนี่เป็น FC ตัวนี้เลย จะเอายังไง Get French Football News สื่อดังของฝรั่งเศสรายงานว่าสโมสรลิเวอร์พูลได้รับข้อเสนอให้เซ็นสัญญากับทางอัลแบร์ซัมบี้โลคองกามิดฟิลด์ตัวรับวัย 23 ปีของอาร์เซนอลจากเอเย่นส่วนตัวของนักเตะ ตามรายงานระบุว่าเอเย่นของแซมบี้โลคองกาได้ทำการติดต่อไปหาสโมสรลิเวอร์พูลเพื่อทำการสอบถามถึงความสนใจที่พวกเขาต้องการอยากที่จะเซ็นสัญญากับนักเตะในความดูแลของพวกเขาหรือไม่ ทั้งนี้ผู้เล่นเคยถูกคริสตัลพาเลซยืมตัวไปใช้งาน1ซีซั่นในฤดูกาล 2022-2023 โดยเขาได้รับโอกาสลงเล่นไปเพียง 9 เกมใน 35 เกม ซึ่งเป็นตัวจริง 8 เกมและสำรอง 1 เกม นอกนั้นนั่งอยู่ที่ม้านั่งสำรองตลอด ถือว่าล้มเหลวในการยืมตัวครั้งนี้ รู้หรือไม่สโมสรลิเวอร์พูลเคยทำการซื้อผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมเพียง 2 ครั้งในสัปดาห์สุดท้ายของตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์ภายใต้การคุมทีมของเจอร์เก้น คล็อปป์และผู้เล่น 2 คนนั้นก็คืออเล็กซ์ ออกเลตแชมเบอร์เลนจากอาร์เซนอลในซัมเมอร์ปี 2017 อาตูเมโลยืมจากยูเวนตุสในซัมเมอร์ปี 2022 ส่วนผลงานของทั้งสองคนเป็นยังไงก็คงไม่ต้องพูดถึงแล้วกันนะครับ ทิศทางที่ไม่เหมือนเดิมของลิเวอร์พูลขอขอบคุณบทความจาก Hossalonso หลังจากทำงานร่วมกับไมเคิลเอ็ดเวิร์ดมาเกือบ1ทศวรรษจนไปสู่มีการคาดหวังว่าจูเลียนวอร์ดจะรับไม้ต่อจากเอ็ดเวิร์ดได้แบบราบรื่น แต่ในเวลาไม่กี่เดือนลิเวอร์พูลเปลี่ยนผู้อำนวยการกีฬาจากไมเคิลเอ็ดเวิร์ดจูเลียนวอร์ดจนมาถึงยอร์กชมัตเคอร์ การแต่งตั้งผอ.ชาวเยอรมันเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความกังขาและความกังวลในระดับหนึ่ง แน่นอนว่าชมัตเคอร์มีดีกรีอยู่บ้างแต่ก่อนหน้านี้เขาก็อยู่ในสถานะที่แทบจะเรียกได้ว่าเกษียณจากโลกของการเสริมทัพไปแล้ว อดีตผู้รักษาประตูชาวเยอรมันเคยเป็นผู้อำนวยการกีฬาให้ฮันโนเวอร์โคโลและวอล์ฟบวก ซึ่งที่ถิ่นโฟล์คสวาเกนเขาบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ประสบความสำเร็จของตัวเอง แต่อีกทางหนึ่งชมัตเคอร์เคยผ่านการงัดข้อกับคนของสโมสรเหมือนกัน การรับงานในครั้งนี้ของชมัตเคอร์ถ้าให้เปรียบเทียบก็เหมือนกับการเปลี่ยนการขับรถโกคาร์ทมาขับรถสูตรหนึ่ง ความสัมพันธ์ส่วนตัวกับเจอร์เก้น คล็อปป์เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เขาได้รับงานนี้ และปฏิเสธไม่ได้ว่าในมุมหนึ่งนั้นนี่เป็นเหมือนเรื่องที่เกิดความพอใจส่วนตัวและการขาดการวางแผนที่ดี มันมีการตั้งประเด็นด้วยว่าการเอาคนที่เขาถูกใจเป็นการส่วนตัวเข้ามาทำงานในครั้งนี้ทำให้คล็อปป์มีอำนาจภายในสโมสรมากเกินไป แน่นอนถ้าจะมีกุนซือคนไหนที่สมควรได้รับอิสระในการทำงานแล้วล่ะก็คล็อปป์คือคนที่คู่ควรกับเรื่องนั้น ถ้าว่าประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่าเมื่อไรก็ตามที่คนเป็นกุนซือกลุ่มอำนาจได้อย่างเบ็ดเสร็จแล้วมันก็มีน้อยครั้งมากๆที่เรื่องมันจบลงด้วยดี ถ้ามองในแง่เข้าข้างของตัวเองพอจะบอกได้ว่าคงไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าจะมีการยื่นข้อเสนอก้อนโตเข้ามาเพื่อขอซื้อจอร์แดนเฮนเดอร์สันและฟาบินโญ ถึงอย่างนั้นถ้าเกิดเป็นในยุคของเอ็ดเวิร์ดแล้วล่ะก็คงจะมีโอกาสน้อยมากๆที่ลิเวอร์พูลจะไฟเขียวโดยที่ไม่มีการเตรียมตัวแทนเอาไว้ก่อน นั่นคือความแตกต่างที่ชัดเจน การขายเฮนโดกับแฟบทำให้สโมสรอยู่ในจุดที่ยากลำบากและเหมือนกับว่าทำให้สโมสรรวมถึงชมัตเคอร์ต้องเจอปัญหา การพยายามล่าตัวมอยเซสไกเซโรแสดงให้เห็นถึงความทะเยอทะยานที่เกิดจากสถานการณ์หลังพิงฝา มันน่าสับสนมากๆที่สโมสรเข้าสู่ช่วงซัมเมอร์ที่สำคัญแบบนี้โดยที่ขาดการเตรียมความพร้อมที่ดีทั้งที่ในยุคของเอ็ดเวิร์ดมักจะมีแผน 2 3 4 รองรับอยู่เสมอ อย่างที่บอกไปในเบื้องต้นลิเวอร์พูลเหลือเวลาอีกไม่กี่วันในการแก้ไขความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในตลาดรอบนี้และทำให้มั่นใจว่าขุมกำลังจะมีสภาพเหมาะสมสำหรับการลุ้นแชมป์ในซีซั่นปัจจุบัน แน่นอนยังไม่ใช่เวลาที่จะมาโต้แย้ง อย่างไรก็ตามไม่ว่าบทสรุปของตลาดรอบนี้จะเป็นอย่างไรมันจำเป็นต้องมีการแก้ไขความผิดพลาดภายในสโมสร สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีการแต่งตั้งผู้อำนวยการที่จะเข้ามาทำงานตรงกับวิสัยทัศน์ของ FSG ในระยะยาวไม่ว่าวิสัยทัศน์ที่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอาจจะไม่ตอบรับสายจากสโมสรนี้อีกแล้วแต่ในสมุดบันทึกรายชื่อคนที่อยากจะติดต่อด้วยของลิเวอร์พูลก็คงไม่มีชื่อไมเคิลเอ็ดเวิร์ดแค่คนเดียว อลิสซอนพูดถึงเซฟในเกมกับนิวคาสเซิลความสามัคคีของลิเวอร์พูลและความร้อนแรงของนูนเยส อลิสซอนเบเกอร์อยากให้ลิเวอร์พูลสานต่อความปรารถนาและความสามัคคีแบบเดียวกับที่แสดงออกมาจากเกมคัมแบ็กกลับมาชนะอย่างน่าทึ่งเหนือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา และนี่คือปฏิกิริยาของเจ้าของเสื้อเบอร์หนึ่งของหงส์แดงหลังเกมที่พูดคุยกับ liverpoolfc.com เขามีหนึ่งคำที่จะสรุปทุกอย่างในวันนี้หรือไม่ นูนเยส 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 ใช่แล้วดาวิน ผมคิดว่าเราต้องพูดคุยเกี่ยวกับเขาสองประตูที่มหัศจรรย์ที่เขาสร้างขึ้น มันไม่ง่ายที่จะยิงเข้าไปทั้งสองจังหวะ แต่เขาทำได้ในแบบที่มหัศจรรย์มาก แต่เขาไม่ได้ทำมันเพียงลำพังคนเดียว ผมคิดว่าทีม ว้าว มันเป็นฟอร์มที่มหัศจรรย์ด้วยการมีนักเตะน้อยกว่าหนึ่งคน มันเป็นเรื่องยากจริงๆ มันเป็นเรื่องที่ยากจริงๆ ในส่วนของสภาพจิตใจเช่นกัน มันเป็นความท้าทายอย่างมากสำหรับเราที่จะยังคงความเชื่อมั่น เราพูดกันตอนพักครึ่งว่าเราต้องเชื่อว่าเราสามารถทำบางอย่างได้ที่นี่ในครึ่งเวลาหลังและเราทำได้ พูดถึงการเซฟของเขามีความสำคัญมากขึ้นในขณะที่เกมดำเนินไป ผมอยู่ในวงการฟุตบอลมานานแล้วจนถึงตอนนี้ และผมรู้ว่าบางครั้งคุณจะเซฟได้ดีจริงๆ และสิ่งต่างๆก็เป็นไปได้ดีสำหรับทีม แล้วบางครั้งคุณจะมีเซฟมหัศจรรย์ แล้วเรื่องต่างๆเป็นไปในทิศทางที่เลวร้าย ดังนั้นอะไรก็เกิดขึ้นได้ในวงการฟุตบอล ผมก็แค่พยายามจะโฟกัสกับบอลในจังหวะถัดไปที่จะพยายามช่วยเหลือทีมต่อไป วันนี้ไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่แค่สำหรับผม แต่สำหรับทีมสำหรับสถานการณ์ การเสียประตูตั้งแต่ต้นเกม มีนักเตะถูกไล่ออกสำหรับระยะเวลานานมันเป็นเรื่องยากจริงๆ ที่จะเล่นอย่างนี้ แต่สำหรับทีมมันเป็นฟอร์มที่มหัศจรรย์กับนักเตะ10 คน ผมคิดว่าเป็นหนึ่งในฟอร์มที่ดีที่สุดที่เราอาจจะมีในช่วงหลายๆเดือน หลายปีหลังผมไม่รู้ แต่มันยอดเยี่ยม ผมคิดว่าเราต้องใช้ความปรารถนาความคลั่งไคล้ความเป็นหนึ่งเดียวที่เราสร้างขึ้นที่นี่ และนำมันไปใช้ในอนาคตสำหรับเกมถัดไป มันมีศักยภาพที่จะกลายเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ของนูนเยสกับเขาในอาชีพกับลิเวอร์พูล ผู้ชายคนนี้น่าทึ่งมาก เขาได้รับการคาดหวังเยอะมากในตัวเขา เกี่ยวกับฟอร์มของเขาจากแฟนบอล จากทุกๆคน จากเพื่อนร่วมทีมเหล่านี้ จากทีมงานทุกๆคน เพราะว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีมาก เขามหัศจรรย์มาก และเขามีศักยภาพสูง แต่ยังเด็ก และเขาต้องการเวลา เราต้องอดทนกับเขา และเราต้องสนับสนุนเขาในแบบที่ทำให้เขารู้สึกถึงการที่เราให้การสนับสนุนเขาที่นี่จริงๆ ทุกๆช่วงเวลาที่ยากลำบาก เราอยู่ตรงนั้นเพื่อช่วยเหลือเขา นักเตะอเมริกาใต้อยู่ตรงนั้นเพื่อช่วยเหลือเขา เพื่อนร่วมทีมของเขาทุกคนอยู่ตรงนั้นเพื่อเขา และผมมองเห็นกองเชียร์เช่นกัน ทุกๆคนชื่นชอบเขา เมื่อเขาลงมาเล่นในเกม พวกเขาตะโกนเรียกชื่อเขาแล้วว่า นูนเยส นูนเยส เราแซวเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นกัน แต่ผมจริงจัง ผมบอกเขาหลายครั้งว่าคนที่นี่ลิเวอร์พูลพวกเขารักคุณ และพวกเขาต้องการให้คุณทำผลงานได้ดี และคุณต้องอดทน ผมคิดว่าเขาแสดงให้เห็นในเรื่องนี้ เขาต้องอดทน แต่ชายคนนี้มีความร้อนแรงในตัวเขา เขามีความปรารถนาอย่างมากที่จะลงเล่นมากขึ้น เป็นตัวชี้เป็นชี้ตายให้กับทีม ไม่ใช่แบบที่เห็นแก่ตัว แต่เขาอยากจะช่วยเหลือทีมสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ชนะเกมและคว้าถ้วยรางวัล ความตั้งใจแบบนี้ที่เขามี เพราะว่าชายคนนี้ร้อนแรงมาก และผมหวังว่าเขาจะรักษาฟอร์มอย่างนี้ต่อไปนับจากนี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ